อันนี้คือจะเป็นแม่ลูกกันเนาะครับเนาะนี่เนาะ
แม่ลูก
สูงร้อยร้อยสามหาเนาะครับเนาะ
ประมาณ
อันลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้ทั้งคุณ
ตัวผู้
ตัวผู้เนาะ โคบนี่ห้องไว้หลายเลยล่ะครับนี่
หกหมื่น
ห้องไว้หกหมื่นเนาะครับเนาะ เมียเพิ่นว่าไม่ได้ พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ มื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาที่ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะพี่น้อง ตลาดตรงนี้เพิ่นก็เปิดทุกวันอาทิตย์ยามมื้อเช้านะครับ สวยๆมาเพิ่นก็ไหว้ครับ อยู่เส้นทางระหว่างอำเภอปากคาดมาทางอำเภอโซ่พิสัยพี่น้อง อยู่บ้านไร่ครับ ห่างจากไฟแดงมาประมาณกิโลเมตรหนึ่งนะครับสายมือเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้สิเป็นแนวใดครับถือแพงส่ำใด พาพี่น้องเข้าไปสอบถามราคางัวราคาควายเบิ่งเนาะครับเนาะ
ถ้าเอาไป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 ชมเทียมเขา
งัวผู้ใดขึ้นนะครับนี่ตัวนี้
ว่าผมนี่แหละ
อ๋อเอาบ่ทันขายบ่หรือมาไหม
ยังมันขายมาขาย
ตัวนี้เขาจะเอามาบ่หึ
ครับเขาก็มา
น้อยหลายไปเลยพวกนี้นี่
ราคาผ่านก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่นมีทองแล้วบ่
ครับได้เดือนหนึ่งแล้ว
ทับทางไหนล่ะบ่นี่
ครับผมเทียม
ผสมเทียมพอได้ละ
ลูกบักอัน
ซี วาย
เอส เค อาห้าสี่ศูนย์บ่ยัง
เอ็ก ห้าสองศูนย์
เออห้าห้าสองศูนย์ลูกพอมันเอาลูกมัน ที่อยากพอมาทับ ว่ามันเถ่ามันเสื้อเสื้อมันอ่อนเมื่อติดรอบแรก
อืม
เออลูกชายมาทับ
อืม
สองเสือไปได้นี่
ค่อยติด
เออลูกชายทับสองเสือติด
เออเอามีตัวเดียวบ่ของวันนี้ มีอีกตัวหนึ่งไปไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง
สองตัวนั้น
ตัวนี้เท่าไหร่บัดตัวนี้
ในราคาเช่าเจ็ดพัน
เศร้าเจ็ดไว้กี่กี่น้อย
เออ นี่น้อยมันตัวนี้มันนี่
สัก มันแล้ว อ่ะตัวนี้เท่าไหร่นี่พอเนี่ยขายเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ครับ
อ้าวมีสองตัวแค่นี้เนาะ
มีสองตัวแค่นี้แหละ
ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สามแปด
ครับ
เก้าเจ็ดสองเจ็ด
ครับ ทั้งวัวทั้งควาย
งัวทั้งควายครับ
อันหรือสิมาให้สำแรให้ก็ได้
ครับมีการมีงานติดต่อได้
ติดต่อได้อยู่สัวพิสัยเนาะ
มาซื้อแล้วบ่เอาเมื่อเรียกให้พร้อมพาให้พร้อม
ครับเอาสุอยางที่แนวเนาะ
ชำแหละให้พร้อมเรียบร้อย
ติดต่อได้เนาะ
ครับผม
อันนี้ของพ่อเบ้าเพิ่นห้องไว้สามสามเดือนคือสามสามหก
สามหมื่นหก
ครับพ่อเบ้าซุปนี่แหละพ่อเบ้านี่
เอามาเอาเอาสี่พันห้านะ
กำลังต่อรองกันอยู่ครับ
บ่ได้
<laughs>
ค่อยบ่ได้ผ่านหลายเด้ควายน่ะ
หกพันนี่ก็ ลบหนังไปสองพันพอดีเนี่ย
ก็เบิ่งแหน่เขาขายกันสามสิบแปด สามสิบเก้าหั่นน่ะเจ้าก็เบิ่งแหน่ควายหั่นน่ะมันสิเลียดอยู่ตัวนี้ว่าซั่น
พ่อเบากับบันพ่อเนี่ยกำลังต่อรองกัน
เออ
อันให้กำไรเพิ่นเท่าใดก็พันหนึ่งหรือสองพันก็ตัวนี้
ให้เพิ่นสามหมื่นสี่เพิ่นจะเอาสามหมื่นหก
สามหมื่นสี่สามหมื่นหก
อืม
สูงร้อยสามสิบพี่น้องตัวนี้
นั่นล่ะเบิ่งควายเด้ใส่กันนี่แหม เห็นบ่
สามหมื่นสี่สามหมื่นหกเอาใกล้แล้วนะต่อใส่กันเอาอีกหน่อยนึงนะ
สู้ มึง
หลายตัวอยู่บ่
บ่เลยเนาะ
นี่ก็ควายพ่อเบาครับ ตัวผู้สองตัวเนาะ ตัวผู้สองตัวอายุปีหนึ่งนี่แหละครับนี่ สูงประมาณร้อยเศร้าครับเพิ่นห้องไว้สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกพันครับนี่ของพ่อเบาครับ ของพ่อเบากับตัวหนึ่งตัวนี้น้อยนี่ก็อยู่บ่ทันพ่อปีทำเนินพ่อเบานี่
แม่
เออเท่าใดพ่อเบาตัวนี้
อ๋อมันเป็นแม่ลูกมันเป็นแม่ลูกตัว
อืม ตัวนี้ตัวนี้
แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ด
กับตัวตัวตัวแม่เพิ่นนี่เนาะ
อ่า
สี่หมื่นเจ็ดระบอกเพิ่นนี่เด้
คนนี้สาวสามห้าร้อย
เศร้าสามโอ้เพื่อจากบ่เป็นสิลงราคาหรอบ่คุณพ่อ
หวยมันก็บ่ลงก็บ่ขึ้นมันก็อยู่ซ้ำนี้แล้ว
เศร้าสาม เศร้าสามห้าร้อย อืม ถ้าพี่น้องอยากได้ก็มาซื้อ
ก็ต้องซื้อคนเรื่อยสิ
มาซื้ออยู่ตลาดเด้อเนาะพ่อเบาเนาะ
สิบเก้าห้าร้อย เอาไม่ลามไป
บ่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 ขี้คร้านเวียกมีเฮ็ดงานมีงานอยู่
ไป
นี่ก็ค่อยค่อยตู้ตัวนี้เนาะเท่าไรก็ครับนี่
หมื่น
สิบเก้าห้าร้อยครับ
พันเก้าร้อย
หมื่นเก้าพัน
หมื่นหมื่นเก้าพันห้าร้อยตัวนี้หน่อยห้องนี่ค่อยตู้พี่น้องนี่ อันให้เบอร์โทรเพิ่นไว้บ่ครับพี่น้องมันอยากได้
นะครับ
ให้เบอร์โทรได้บ่ครับพี่น้องมันอยากโทรมา
อ๋อได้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 
ซื้อ เอาเบอร์อิหยัง
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
ครับสามศูนย์เก้าหนึ่ง
สามสามศูนย์เก้าหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับในห้อยหยังก็คือครับ
หอยใหญ่ทรง
พ่อใหญ่ส่งครับ
ไปแล้ว
หำซื้อเท่าไหร่ตัวดอนนี่หำ อยู่น้ำพออย่างเดียว อ่าเอาบอกราคาวันนี้ข้าวเนี่ยจะได้
ค่าเท่าไหร่ล่ะเพิ่นถาม
เอาราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่ได้ห้อยยังนะ หกสิบสี่ เนาะหกสิบสี่เนาะในห้อยยังเนาะ เนี่ย ซื้อไปแล้วครับนะ หกสิบสี่สูงร้อยสามสิบแปด อายุห้าปี ประมาณที่น้องสำรวจราคาให้ครับ เอาโอเคเนาะ
จังไดเนาะคันสิว่ามันรับประกันอย่างท่านอย่างที่ก็ดี ตัวกันนะ เบิ่งเอาครับ
ของผู้ใดกับพ่อสอนนี่
ของผมครับ แม่ลูกครับ
โอ้เท่าไรครับนี่แม่ลูกนี่ปล่อยเท่าไร
แม่ลูกเก้าหมื่นครับ
โอ้เก้าหมื่น
ครับ
สูง สูงร้อยร้อยสามสิบแม่เพิ่น
ร้อยสามหาอยู่หรอครับ
ร้อยสามหาเนาะ
ครับ
แม่ลูกกับตัวเมีย
ลูกลูกครับ
ไอ้มีทองทับทั้งในละบัดนี้
บ้านบ้านนี่แหละครับ
ทับบ้านๆเนาะ
ครับ
อ่าครบนี่ปล่อยเท่าไหร่ครับนี่
แปดหมื่นห้าครับ
ห้องไว้แปดหมื่นห้าเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ ศูนย์หกห้าหกห้าศูนย์เก้าแปดสามสี่
ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะ
ครับติดต่อได้ตลอดเวลา
อ่าขายแต่ควายอย่างเดียว
ครับ
งัวบ่ขาย
งัวงัวยังไม่ได้หัดซื้อ
<laughs> มันมันสิบ่
ผมว่ามันเร็วผมเลยว่ามันไวมันไว
มันก็มันก็ต้องเบิ่งกันคนละอย่างเนี่ยเนาะ
ครับ ครับแมน
ครับเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังเบิ่งโครงเบิ่งหยังเนาะโอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับครับผม
ตัวนี้ของผู้ใดคนเนี้ยนี่ผูกเชือกไว้นี่
ของของครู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 
ของอาจารย์บ่
ออกยูทูบ
ครับของคนของคนนั่นพุ่นผู้ผู้ผู้เสียแดงเด้อ
ไอ้ในห้อยอันในห้อยตันในห้อยตันซื้ออะไรมันบ่นี่ตัวนี้น้อยนี่เท่าไหร่มาสัมผัสได้ครับเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ของเจ้าทั้งสองตัวเลยว่าหรือตัวเดียวนี่ซื้อตัวเดียวซื้อไว้เนาะน้อยๆอ้าวตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่
ตัวนี้ปล่อยแค่เจ็ดห้าร้อยครับ
สาวเกียรติห้าร้อยปีปีน้อยๆนี่แหละเนาะอ้าวขอเบอร์ไว้เนี่ยครับพี่น้องวันอยากได้ไป
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เก้าเจ็ดสองเก้า
เก้าเจ็ดสองเก้าเนาะ
ครับผม
เอาในห้อยคุ้ยอย่างเดียว
ครับผม
บันนี้สองตัวหนึ่งอันของผู้ใดใช่
สองตัวห้อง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 พ่อตาเบ้าเด้อสองตัว
ตัวนี้น้อยนั่นนะ
ครับครับแม่นเบอร์หลังของแม่ตาเบ้าไป
โอ้ส่วนนั่นแม่นของเราหมดดี
ครับครับ
อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ยังเราต่อครับของคุณพ่อป่ะนี่แม่นหมดเลยเห็นบ่
แม่นครับ
ของผู้ใดเนาะของ
เสียอยู่
เอ้าแต่อยู่เราคือว่าเอามาซื้ออย่างเดียว
แต่ว่ามันยังบ่ทันได้หยังอยู่อันนี้ของพ่อใหญ่งามดอกนี่
อ๋อ ครับครับเอาถามท่านอบตผมยังหน่อยในนอกบ่เห็นหน้าสองอาทิตย์แล้วท่านอบตผมมีแต่คุ้ยบางวันนี่
กล้วยแล้วนี่
อันนี้ก็ครับเพราะนั้นครับไม่ห้อยอวดผมอันนี้แม่นบ่นี่
ครับ
เอามาสามตัวเนาะอันนี้คือจะเป็นแม่ลูกกันเนาะครับเนาะนี่เนาะ
แม่ลูก
สูงร้อยร้อยสามห้าเนาะครับเนาะ
ประมาณ
ไอ้ลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้ทั้งคุณ
ตัวผู้
ตัวผู้เนาะโคบนี่ห้องไว้หลายเลยล่ะครับนี่
หกหมื่น
ห้องไว้หกหมื่นเนาะครับเนาะแม่เพิ่นว่าไม่ได้เจ็ดปีแล้วบ่ครับแม่นบ่
ครับ เลยสองลูก
สองลูกเนาะมีทองบ่ล่ะครับ
มี
มีทองแล้วเนาะบ้านๆเนาะครับเนาะเอาแล้วแล้วตัวนี้ละบ่นี่ตัวนี้หน่อยหลายปานใดครับนี่
เก้าสอง
เดี๋ยวนี้ห้องไว้ซะสองสองปีได้เด้นี่เนาะ
ได้แล้วสองปี
เอา ขอเบอร์พ่อโอดครับในห้อยไออีกจักเทียเนี่ยครับศูนย์ยังครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสองสามสี่
ครับ
เจ็ดสามแปดหก
ครับในห้อยทางไอ้มุงค่าเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
ได้ทั้งงัวทั้งควายเนาะครับเนาะ
งัวก็มามีหลายอยู่งัวบ่ได้มามื้อนี้
เอา โอ้มื้อนี้บ่ได้เอางัวมาเนาะ
เอารถน้อยมา
บ่เสกาคือสิหลายเนาะเสกาเนาะ
หลาย
ผมว่าสิไปมื้อนี้ตื่นสวยเลยบ่ได้ไปซ้ำ เอาขอบคุณครับอันนี้จูงไปจูงมาของผู้ใดของคุณพ่อนี่ ของ
จักมาขอไป
บ่เออ มันเป็นของพ่อเขียววะนี่ พ่อเขียว ของเจ้าแม่นบ่นี่ ของผู้ใดล่ะ
ของสุกแล้ว นี่เจ้าของ
ในห้อยวิรัตนี่บ่
นี่ละน้อยโอ้เขาเอามันขายแล้วมันขายแล้วเขางามบ่งามเอาไปแล้ว
ผู้ใดตางามแต่ก่อนนี่เป็นของเจ้าแม่นบ่
โอ้ยบักนั่งพุ่น
ไปขังในห้อยใช่นั่นบ่
เออ
ในห้อยงามมาตีซื้อแล้ว
งาม
อืม
คืองามมีแต่หัวล้านปัน
เออซื้องามอยู่แต่หัวล้านเนาะ <laughs>
บ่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  เฮ็ด จัง
คนเฮาเนาะเจ้าคือได้มาผู้เดียวมื้อนี้เอ้ยค่อนไปทางใด
นี่นั่งอยู่รถยายเราบ่ลงรถ
ยายเราบ่ลงรถเลย
บ่
อ๋อ ก็บ่ใหญ่บ่น้อยแนวตลาดบ้านเฮาเนาะ
บ่บ่บ่ว่าสิไปแต่ตลาดใหม่
อันนี้ อันนี้งัวมันงัวผู้ใดซั่นนั่นพ่อเขียวนี่ซั่นนี่
ของยายค้อน
โอ้ของยายค้อน
แม่น
บ่แม่นของเจ้า
บ่บ่
โอ้ยายค้อนเป็นเมียซื่อๆ
เออมันเป็นคนขับรถซื่อๆ
<laughs> เจ้าเป็นคนขับรถซื่อๆ อันตัวนี้หลายหลายปานใดครับนี่เอาตัวนี้ก่อน ห้องไว้หลายปานใดครับตัวนี้
นี่ห้องไว้เศร้าแปด
ยี่สิบแปด
อืม
ไทยไทยกลางบ่แม่นบ่
เออมันเป็นไทยกลาง
บ่
บ่แม่นลาดมัน
อายุประมาณสองปีเนาะ
มันได้ลูกตัวหนึ่งแหละขายลูกมันออก
ตัวหนึ่ง อ๋อครับไปไปย่างเบิ่งตัวนั้นมันเล่บ่
ลูกมันเป็นตัวผู้ ใช้ตัวใด
นั่นน่ะตัวนั้น
จักมันง่วยอย่างบุมันเละหรือมันล่า
เออเออห้องเงินตัวตัวนั้นหน่อยหลายปานใดตัวนั้น
ตัวนั้นนั่นเช่ากับห้าร้อย
ยากสองพัน
อืม
เอ้ยสองหมื่นห้าร้อย
แม่น
แล้วตัวนี้ล่ะครับวันนี้
ของนั้นสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดพันบ่ครับ
แม่นแปดพัน
โอ้ผู้ใดอยากได้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
แม่น
ของเจ้ามามีมีจักตัวนอกจาก
มีสามตัวนี่นะ
โอ้สามตัวเบอร์โทรศัพท์นี่จื่อบ่ซุมื้อนี้
อยู่ได้อยู่
เออเออขออนุญาตสอบถามเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งเนาะ ในห้อยเขียวกับเอ่ยค้อนอยู่หน้าดี
นั่นดีนะเว้ย
สู้เออหน้าดีหน้าเบอร์สู้พิสัยบึง บึงบึงการเฮาเนาะครับเนาะ
บึงการ นั่นครับ
บ่ได้เบอร์โทรศัพท์เราง่ายๆได้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ เอ่ยค้อนก็
มื้อนั้น
ฮะวางนี่
พี่ มื้อนั้นนั่นบักมุมมุมแต่ฮ้อนอยู่หั่นเป็นโทรมาจากประเทศนอกโอ้ยเขาขายแล้วว่าซั่นดอก
บ่โอ้เขาเจ้าคือจำเบอร์ก่อนๆนี่ก็จะเป็นคนเบอร์ก่อนๆนี่เนาะ
เออ เออเพิ่นค้นหาเห็นเบิ่งแน่นั่น
เออ ครับ
เขาขายแล้วว่าซั่นดอก
ครับ พี่น้องบางคนเพิ่นก็สะดวกรับสายบางคนเพิ่นก็บ่สะดวกรับสายพี่น้อง เนาะแม่นบ่
แม่น
ครับ นี่ก็โทรมาบ้านเฮาก็ธรรมดาเนาะวันวันธรรมดาเนาะ
เออ เออ
หาสำรวจต่ออีกก่อนของผู้ใดอีกเนี่ยรู้นี่
นั่นละของตู้วัดตู้น้องน้องหัวยังน้องยังคุณน่ะ
พ่อใหญ่วาดเนี่ยเนาะผมมึงยองกันเนาะ
แม่นนั่นแหละผมขาวๆ
ผมขาวๆเนาะ
เออผมดำ
ข้างๆกันเป็นพ่อใหญ่นันบ่ข้างๆกันหรือพ่อใหญ่หยัง
ๆโอ้อัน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  ตู้ฮัด
เออพ่อใหญ่หัดเนาะนั่นเนาะ
โอ้ยฮัด
อ๋อครับครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
อ้าวครับ
ยังรอต่อครับ หัด ได้แล้วเอ้ยข่อยถามสารมีคนรอเจ้าแล้ว พ่อหัดบ่บ่ออกจังหน่อยบ่พ่อหัด
บ่มี
บ่มีมาบ่มีควายมานำ
ว่าไงวาด
เออพ่อใหญ่วาดควายมันเอางัวเรามาหลายมื้อนี้
หลายแล้วแม่นเบิดแล้วเนี่ย
บ่ อ๋อ
พ่อใหญ่วาดผู้เดียว
บ่ ของพ่อวาดอันลง YouTube บ่งวดนี้
คันอัน
บ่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 
บ่ลง
ได้ยินบ่
ฮะ
ให้เพิ่นหลุดให้ข่อยเนี่ยคันว่าอัน
ใช่ล่ะ
ข่อยสิ ซื้อแล้วให้ข่อยสิออกน้ำหมู
ดินี่บ่
แม่ลูกแม่
ของของในห้อยใด
นี่หลังนี่
บ่คุณพ่อเอาลงอยู่บ่ ลง YouTube อยู่บ่
ลงลง
โอ้ยลงคนเดียวคนเดียวหุ่นบักมันยืนอยู่บนลง
เพิ่นเราซื้อเลยคือ
ซีเน็ต
ว่าซื้ออีกซื้อหนึ่งแล้วนะ
เนี่ย
แอ่แอ่เนาะในห้อยแอ่เนาะ เอาถามเราแล้วเราขาประจำใคร เจ้าสิออกเท่าไหร่คุณพ่อมาพ่อหันมาเจ้าสิให้เพิ่นเท่าไหร่
ให้รุดสามนี่
จำ โอ้ตัวนี้น้อยนี่บ่
เออแม่กับลูก
กับลูก
เออมักแม่นี่มันเงินหน่อย
สาม ให้ห้อย ให้ห้อยแอ่
อืม
เจ้าอันเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สามมาสั่นเจ้าให้เพิ่นได้เท่าไหร่ เออเพิ่นให้สามหมื่นท่อกันเท่านั้น เพิ่นขาดทุนในพันหาคุณพ่อ
เฮ้
เพิ่นขาดทุนในพันหา
เนี่ย
ผู้เพิ่นเอามาน่ะ
หนี
เอาถ้าถ้าได้สองได้บ่เอาห้าร้อยได้บ่กำไร เอาสัวเอาเอาคุณพ่อเอาบ่
อืม
เอาลูกหลานเขาได้มาซ้ำนั่นก็ซื้อมันก็ต้องขายบวกเด้รวบเขาก็บ่ได้ค่าน้ำมันเด้
อย่าบวกเลยไหม
ฮะ
อย่าบวกหลายเฮาสิไปนามันบ่ได้กินนี่
เออก็ธรรมดา
เอ อให้จองให้จองไว้ก่อน
ก็ โอ้ทุกวันนี้บ่บ่เอาเป็นบ่
บ่แล้วมันปานนั้นมันบ่ได้
ของในห้อยแอพี่น้องตัวนี้เท่าใดก็คือไอ้สอง สามสิบสองห้องไว้สามสิบสองครับ
อืม
อ้าว
บ่
เอากำไรนะพอหัดพอหัดก็บ่เอาอีกบัดนี้
บ่เอาแล้ว มันสิขาดทุนนี่
สามสิบสองพี่น้องนี่
มันแพง
เอาตัวนี้เท่าไหร่นี่ห้อยแอเจ้านี่
ตัวนี้ความนี้มันตัวนี้มันห้าสิบครับ
ห้าสิบมันมันมีตัวเดียวบ่บ่มีลูกบ่
ลูกเขาเจ้าบ่ให้ตัวนึง
โอ้ ห้าสิบเนาะตัวนี้เนาะ เอา เอาขอเบอร์เจ้าไว้เนี่ยเบอร์มาอีกรอบให้พี่น้องเพื่อน
อ๋อ
ศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับ
ศูนย์ห้าแปด
ครับ
หนึ่งเจ็ดสามสอง
ครับติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะ
ครับผม ครับผมห้อยแอะโคกสว่างครับ
ครับโคกสว่างพี่น้อง
ครับผม
ขาประจำแล้วรอก็มูมาสนามนี่
ครับครับ ครับ
หมดแล้วเด้เนาะ
ครับผม
ของเจ้า
ครับมีสามตัวนี้นะครับ
ของ ของผู้ใดอีกล่ะที่เขาจะยืนคุยกันอยู่นี่ ของในห้อยเด้อ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เหลียวที่ไหนที่ไหนโอ้พ่อใหญ่สมพ่อใหญ่สมพันธ์
คนไหนล่ะฮึ
นะเสือไล่
พ่อใหญ่สมภารนั่นบ่
ครับผมสมพันธ์ครับ
ขอบคุณขอบคุณ ไอ้คุณพ่อสมภารตัวนี้หน่อยหลายซ้ำใดครับนี่ นี่ไหม งวดตัวนี้ งวดตัวนี้เท่าไหร่ ใช่ละคนไหน หมวกแดงกันวะ จูงมาขายบ่ โอ้บ่ต้องเป็นไอ้ห้อยบ่ต้องเป็นยาก เอาต้องเจ้าสิขายตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยเอา ครับ
เก้าหา
ทองไว้เศร้าหามีทองบ่ล่ะ
แล้วแปลให้เจ้า
โอ้หัวจะเป็นไอ้ห้อยใหม่บ่หรือยังไงหรือของตะของแนวใด
ของอยู่ของ เอาค่านี้มานี่
ของ โอ้ เอาหมายถึงว่าก็จะเป็นหนี้เฮาเฮาก็เลยไปเอาควายงัวก็จะมาขาย ครับ อันใช้ของเจ้าอีกซุ่มหนึงอีกบ่นี่
บ่มี
มีตัวเดียวนี่
มีสองตัว
สั้นละตัวหนึง ตัวดำๆนี่บ่ตัวดำที่ปล่อยเท่าใดตัวดำๆนี่
ตัวดำๆนี่ สิบเจ็ดห้า
สิบเจ็ดห้าร้อย เออเอาถ้าเบอร์โทรศัพท์เจ้าถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจเบอร์โทรศัพท์หยังเจ้า เบอร์โทรศัพท์เจ้าเกิดเพิ่นโทรมามาซื้อเบอร์หยัง
โอ้เปิดเป็นตัวซื้อ
ครับ
ศูนย์เก้าสอง
เอา
สามแปดห้าสี่หกสามสาม
เอาขออีกรอบนะครับ
ศูนย์เก้าสองสามแปดห้าสี่หกสามสาม
ครับในไอ้ทางทางไหนคือบ้านอยู่ทางไหนครับ
ทั้งพอไรครับ
ทางเฝ้าไร่มาขายเองกันบ่ครับนี่
ครับ
เอาบ่แม่นว่ากับในห้อยตาลบ่ คนละบ้านเลยในห้อยแห่งกับคนละบ้านเลย
มาเองเลย
เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับ จูงขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ยมาถามในห้อยพุทธพี่น้องเอาตัวนี้เท่าไหร่ในห้อยพุทธนี่
ตัวนี้เซาเจ็ดครับสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันถ้วน
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ด ไทยไทยกี่บานเท่าเนาะหรือบิบบามันลูกผสมบ่
ผสมนี่
ลูกผสมเนี่ยอยู่เนาะมันแดงๆเนาะไม่มีหนอบเนาะ
ครับ
เอาเราตัวพูดแล้วบัดนี้
ผมมันสี่หมื่นครับผม
ตัวนั้นห้องไว้สี่หมื่นเนาะ
ครับแม่ลูก
เอาขอเบอร์โทรอีกเทียนะ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่หนึ่งหก
ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะ
ครับครับ
ในหอยงัวอย่างเดียวบ่หรือควายน้ำ
ไว้นำครับ
ทั้งงัวทั้งควายเนาะครับเนาะเอาขอบคุณในหอยพูดครับ มาเบิ่ง
เขาเจ้าวันนี้งัวแม่มันหั่นน่ะ
มาเบิ่งบรรยากาศในหอยเพิ่นซื้อขายเหมือนกันพี่น้อง ระหว่างพ่อหัดกับพ่อหยังก็คือลืม
พอวันครับพอวัน
กับพ่อวันครับ พ่อหัดกับพ่อวันกำลังต่อรองราคากันในหอยซื้อ
เอาอันที่เด้อลุงนะ คันเจ้าสิให้น้องก็ให้เอาห้าหมื่นซื่อๆไปให้น้องไปเดินน้ำซะ จะมาหัวขวนเนี่ย
ข่อยจะซักตายตรงนี้ซะเด้
ฟังไว้พี่น้องในห้อยกับในห้อยซื้อขายงัวนำกันตัวนี้ห้าหมื่นบ่พอหัดแล้วสิปล่อยไว้นี่
ไป ครับผมให้เพิ่นหาหมื่นนี่
ตัวเดียวบ่หรือกับลูกคนนี้
ลูกมัน
โอ้ลูกพ่อทางไหนล่ะคือครับนี่ พ่อทางไหนพ่อหัดฮู้บ่
ถ้าเพี่น้องไปกินไปเล่มได้เหรอเขาก็ยังมีแม่นดอก้
มันขายบ่ได
ซื้อน้ำความมักเจ้าของนี่แหล้ว
อืมข่อยซื้อมักกันละข่อยซื้อหลายกว่าเจ้าฮีนี่
ลุงนาด
โอ้ยเนาะ
อืมเอา
เจ้าสิไปซ่าแต่คนหัวงอกบ่ได้เด้
อ่า
ไปซื้อเจ้าได้ทุกราคาเจ้าสิจัดให้ไว้
มันแมนอยู่แมนอยู่ข่อยขายบ่ได้
อย่าลามนะ อย่าลามปามนะ
บรรยาก บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
กินเมียเราเนี่ย
มาสวยแดด
เอาแล้ว
ส่องจักหน่อยแล้ว
ข่อยขายบ่ได้
กำลังต่อรองกันครับ
ข่อยบ่แม่นว่าสิได้เป็นกอบเป็นกำหรอก
ขายผมเหรอ ซื้อหกหมื่นในเพิ่นลดเป็นอะไรมันคือเงินอยู่นั่น
หกหมื่นมันก็ซื้อได้เยอะกันเงินสามปี
นี่
โอ้มันขายอย่างผิดมันก็ได้มาหลายเด้อ
ซื้อกินที่ซื้อนี่เดียว
แล้วนี่น้องนุ่ง
ผมมีเงินเนาะ
ฮอนพ่อฮัดตัวนั้นเท่าๆนั่นจักบาทนั่นตัวเท่าๆนะ
คาราบาวมันจะขวดด้วย
บ่มีมันมีแต่เอ็มร้อยเนี่ย
เอ็มร้อยกินไม่ได้ปวดหลัง
สามสิบแปด
ห้องไว้สามแปดไม่รู้บ่คุณพ่อ
เปลี่ยนไม่ได้วะ
บ่บ่
กินรวดของฟรีกินรวดเป็นอย่าง
โอ้เราพูดดิพูนตัดไปคุณคุณพ่อ
เปลี่ยนเราก็ได้บ่นี่ กินเอ็มร้อยบ่ได้ดีดีกว่า
บ่แม่นของเฮาอันนั้นน่ะ
ของผู้ใดคุณ
เอา
มันผสม
พ่อ
เอ็มร้อยมาอีกว่าน่ะ
อันเดียวกันแล้ว
เข้าใจอยู่แต่ว่ามันกินไม่ได้เอ็มร้อยปวดหลังไงมันแพ้ไตยังไง
มันใส่ มันนั้นผสมแนวเดียวกันแล้วนะ
อ่ะขอบคุณโอ้มาถ่ายคลิปคุณพ่อหัดก็ให้พี่น้องเลย
บ่คนละอย่างเลย นี่มันเป็นวิตามินนี่ลูกพี่ เจ้าจะขึ้นว่าก่อนได้ลงงาน
พอตู้ไปใส่ซับ
ส่วนทางนี้แหละคุณพ่อของผู้ใด ส่วนส่วนทางนี้ของผู้ใดนี่
บักว่าน้องเข้าใจ
ของพระวาดเนี่ย
ของพยาบาลเฮาเพิ่นบ่บอกพยาบาล
บ่เอาบ่
ดูดมันบ่
เราบ่เว้าเราบ่บอก
ดูดมันบ่ดูดไปดูดซื่อ
บ่มีโทรศัพท์หมู่สิโทรมาหาก็บ่มีเงินเบอร์โทรนำหมู่
สำรวจราคาซื้อสอบถามซื้อก็จะได้อีกเด้เนาะ
บ่บ่บ่ล้มน้ำบ่ล้มน้ำ
บ่บ่เว้านำบ่ล่มนำนี่ติดติดฟังโขงนี่
บ่ล้มน้ำ
คำว่าบ่ล่มนำนี่เป็นภาษาลาว
ผู้ผู้มักล้มนะ ไทยสกลพุ่น
พออยู่ บ่ล่มนำนี่แสดงว่าเพิ่นมีผู้สาวลาวเด้นี่เนาะ
โอ้ยคนลาวเนาะ
ว้ายพ่อวาดคนลาวบ่เด้
เจ็ดคนผุนเมียเราอยู่ฝั่งลาว
เจ็ดคนแม่นบ่
เราไปเห็นอย่างนั้นนะ
ก็จะเว้าหยอกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
หลายคนเจ้าก็ยังว่าข่อยเก่งคนเจ้า
ไอ้ ตัวนี้หน่อยหลายใดคุณพ่อนี่ของพ่อวาดนี่ ตัวตัวนอนอยู่นี่เอาตัวนอนอยู่กันนี่เท่าใดนี่
โอ้ทีนี้ของเราตัวนอน
ตัวนอนเท่าใดตาตัวนอนเท่าใดของเจ้า
สาวแปด
เศร้าแปด ไม่คือขายถูกแท้ตัวผู้หรือตัวเมียคุณพ่อ
ตัวผู้
ตัวผู้แล้วตัวยืนอยู่นี่เท่าใดบัดตัวยืนอยู่นี่ ตัวยืนอยู่นี่
บ่แม่น
บ่แม่นของคุณพ่อบ่
เขาเจ้าหัวนั่นมันลุกว่าบ่ย่านหรอก
อืม
เอ็มร้อยคือบุเสียใส่มือเนี่ยเป็นไง
บ่ได้ขายงัว
บ่ได้ขายของเราอ่ะ
แม่น
มันมีคนซื้อเว้ย
บ่มีคนซื้อ
ดังอุ้ยพ่อดังเลย
เอาตีลงไป
ลูกเดียวลูกเดียวไว้ลูกแรกลูกเดียว
อันมีเงินบ่อันมาซื้อหัวนะ
ไอ้ดำๆนี่ของผู้ใดของเจ้าบ่
บ่ครับบ่บ่
ดำๆ เล่นี่ ของเอ้ยค้อนของผู้ใดซุ่มนี่ โอ้ยพยาบาลเราบ่ให้สอบถามราคาเลย
บ่ต้องสอบของเราดอก
อืมบ่ต้องสอบดอกคันว่าซั่นเนาะเราบ่ให้สอบมันก็บ่ต้องสอบ
เราบ่ให้สอบอืม เราบ่มัก
เราบ่มักออกกล้อง
พ่อยับน้องสิยับ มันไกลกันอยู่ที่ไอ้
ต่อรองราคากัน ผู้เอาก็จะเอาผู้ขายก็จะ <laughs> บรรยากาศซื้อขายกัน มื้อนี้บ่หลายเนาะงัวก็บ่หลายแม่ควายก็บ่หลายเนาะ เป็นเงียบๆยังเราจะเข้ากัน ว่ามันจะฆ่ากันตายเนาะซื้อขายงัวควายก็ได้ โอ้คักๆๆในห้อยเวลาของเจ้ามีตัวใดแหน่ของเจ้า มื้อนี้บ่ได้มีหยังเลยมานำกันซื่อๆอ่า
มาซื่อๆมาเบิ่งซื่อ
มื้อนี้มาโกโก้วันนี้ไม่จักตัวมื้อนี้
ขาด ขาดตั้งแต่ลูกไผ่เฮ็ดนั่นแม่นบ่มากันครบหมดนี่เนาะ
ร้าน
อุ้ย
ว่าวัวก็บ่มีเลยมื้อนี้มาซื้อก็บ่ได้
ครับตัวเทิกนี่ผู้ใดบ่นี่เนาะตัวเทิกนี่
ใจ ตางามตัวบ่งาม
เราไปจังไดล่ะพ่อใหญ่งามที่ว่าหัวละล้านนั่นบ่
ไม่รู้ ครับครับผู้รอๆ
อ๋อพุ่นน่ะ
ครับ
กำลังจะเอาขึ้นพุ่นน่ะ
ครับ บ่มีมื้อนี้ว่าจะมาซื้อ
บ่คือคักคืออยู่เซกาเนาะ เซกามันคือคักกว่า